สวัสดีค่ะพวกเราก็คุณหมอพิเต้นะคะ และตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วง รีบกลับบ้านแห่งชาติค่ะนะคะ ก็เราใช้บริการรถไฟฟ้านะคะ และแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นจังหวะที่เราทุกคนกำลังรีบเร่งนะคะ รีบเร่งนะคะ ฝุดๆค่ะ ทุกคนแบบว่าเดินจ้ำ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 กันนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที กันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีสมาชิกนะคะ นี่คือรถไฟฟ้าขบวนสุดท้ายค่ะ และก็เห็นหมอดาวเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยคือหมอดาววิ่งลงมานะคะ คือเขาประกาศแล้วค่ะว่าอีกสามนาทีนะคะ เป็นขบวนสุดท้ายและนี่ค่ะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะ ไม่ใจหายแน่นอน เพราะได้ขึ้นแน่ๆนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขึ้นขบวนสุดท้ายกลับบ้านกัน
Next station, Petchaburi. Train doors open on the right.
ค่ะ พวกเราเห็นไหมคะ เห็นความน่ารักของเจ้าหน้าที่ทั้ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ไหมคะ อันนี้ก็เป็นความน่ารักของเจ้าหน้าที่ เอ็ม อาร์ ที ต้องขอปรบมือแปะแปะแปะให้นะคะ ขอปรบมือให้จริงๆว่าแบบดูแลประชาชนนะคะ อย่างดีมาก เมื่อกี้หมอดาวอ่ะไม่ได้แบบถ่ายทันนะคะ เพราะว่าวิ่งอยู่ มันก็จะมีตอนนะคะ เพื่อนๆว่าแบบเหมือนกับอีกสามนาทีค่ะ คือแบบเรากำลังลงตรงอโศกใช่ไหม แล้วก็แบบประมาณว่าอีกสามนาทีนะคะ วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ รับบัตรไปก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนออกค่ะ เหมือนกับเดี๋ยวเขาค่อยไปเคลียร์ตอนออกอะเนาะ เหมือนกับให้เข้าสถานีไปก่อนนะ ยังไงก็ตามค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ถึงแม้จะวิกฤตแบบนี้แต่คนไทยเราก็มีน้ำใจในการดูแลกันและกันนะคะ